สวัสดีครับ ชมรมคนชอบ One punch Man The Strongest ก็วันนี้นะครับเพื่อนๆคงถูกใจกับ intro นะก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวหน้ากากหวาน V2 แล้วกันครับ ก็มารีวิวกันนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ มานี้นะครับสำหรับหน้ากาก V2 นะก็เป็นตัวอวยลูกรักของผมอีกตัวหนึ่งนะใครแต่ เล่นอยู่เดี๋ยวผมก็สามารถทักมาได้นะครับ ไม่ใช่สามารถ add ผมมาได้ชื่อว่าตะวัน Channel X2 นะครับ ก็ ID นี้ผมเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ก็เป็น ID ที่ผมซื้อมาในราคา 200 เพราะผมคิดถึงเกม One Punch Man มากแต่ผมไม่อยากจะแบบ ต้องมารีอ่ะมันไม่ได้ป่ะต้องเลยจัดมาเลย 200 ก็ค่อนข้างจะ มันก็ไม่เชิงแพงหรอกเพราะ One Punch Man เอสใครๆที่เล่นดีก็น่าจะรู้ว่าเกมแม่งเกลือสม rate 1%จริงๆนะ คือโคตรเกลือมากเว้ยทุกคนหัวจะ SSR หลายตัวมึงบางคืออะเล่นเป็นปีเลยก็ได้หรือว่ากับปีถ้าคุณดวงดีหน่อยๆก็ประมาณนี้ ผมก็จะมารีวิวกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวอวยของผมเลย ก็ถ้าหากว่าวันนี้เสียงแปลกก็ ผมไปตัดต่อเสียงมาใหม่นะครับ ก็ลองใช้เสียงนี้บางเผื่อคุณดูถูกใจถ้า สามารถลองออกมาได้ว่าเสียงไหนดีกว่าเนาะ เราเข้าไปเลยเพราะเสียงนี้เวลาใช้แล้วมันดูแบบมีอายุเยอะขึ้นนะครับ ไม่ใช่ดูเด็กกระโปรงแต่ว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมว่าชอบเสียงไหนว่าแบบเสียงแบบไม่ตัดต่อแบบเสียงจริงใจแล้วเนี่ยแบบตัวพูดโน่นละแต่ว่าผมก็จะมารีวิวกันเลยนะก็เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวกันในห้องแลบกัน เลย เป็นเกมที่ผมห่างหายไปครึ่งปีมาก แล้วผมถึงผมหายไปแต่ผมก็ยังดูอันดับหนึ่งของเกมนี้อยู่นะ เพราะว่าพี่แกเปรียบเสมือนอันดับหนึ่งเลยคือพี่กายหงิดนะ ก็เป็น คนดังในเซิร์ฟ 12 นะคือเซิร์ฟ 12 คือเป็นเซิร์ฟที่ดังที่สุดในเกม One Punch Man มาเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยครับต่อไปร้องเพลงยืนยันจะไปพี่รักไม่ได้เพราะพี่คือใจเกเร เพลงใจเกเรครับตบไปตุ้มตุ้มตุ้มตบหน้าแหกครับ เปี้ยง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 ครับเปี้ยงเปี้ยงครับนิ่งเงียงเลยไปครับบุ้มบุ้มบุ้มบักซี่แมนพุ่มเอฟเฟกต์เกมนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ก็สามารถโหลดไปเล่นได้ใครๆก็รู้แล้วว่ามันโหลดยังไงเออ ไปเลย ก็ผมอยู่เซิร์ฟ300กว่าๆสามารถตามมาได้นะตู้บูม นะครับ ก็แบบมาเลยจุบหัวขี้ไก่โปรกด่าฟันไปครับ อิงไอ คือตอนนี้ผมใช้คอของจักรพรรดิเด็กแล้วเพราะไม่มีคออะไรดีความจริงก็อยากได้เป็นคอของเกโรเกโรนะเพราะมันดีมากเลยนะ บอกเกโรเกโรคือดีมากคอ นะครับ ก็ตอนนี้อิงไอผมกำลังติดสถานะบูมของเก่งๆ ก็เป็นเกมที่ผมคลั่งไคล้และคิดถึงมากนะผมเล่นตั้งแต่เดือนแรกของเกมนะเดือนแรกของเกม เกมเปิดมาได้1 เดือนผมเป็นคนยุคนั้นเลย มามามาครับ skill ตกเปี้ยงเปี้ยง เปี้ยงเปี้ยงเลยครับนิ่งเมี่ยงครับตบเมี่ยงเมี่ยงเปี้ยงเปี้ยงเมี่ยงประเมี่ยงประเมี่ยงปลักนะ มา skill ตก อิงไอปิ้ว เมี่ยงเมี่ยงครับอย่างกับพันเด็ก รัวแขนอารามาดครับจังหวะนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แตกหนึ่งสวยพี่สวยไปนะครับก็เป็นผู้ชนะ หน้ากากหวานเนี่ยมันออกทอน support นะแต่ว่าจะเป็น damage ก็ได้นะ แต่ว่าปั้นดีๆคือ support นะเพราะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีเลยนะ ตอนนี้มีตัว meta แค่สองตัวเองที่พอเล่นได้นะคือหน้ากากหวานกับไอตัวโจเซฟมันเป็นแดงๆนั่นแหละ เออนั่นแหละก็ผมว่าจะปั้นนะครับว่าไม่แน่ผมอาจจะได้ทำคลิปแบบปั้น ID ตัวเองนะเป็น EP เรื่อยๆนะว่า แล้วเท่าไหร่แต่ผมไม่ได้เติมแบบจัดหนักนะเพราะไม่ค่อยมีงบ <laughs> เออโอ้ยโอ้ยแย่แล้วมันไม่ได้เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก็ได้เออมามามา บาย นี่ผมไปช้านิดๆนะทุกคนนะมามาหน้ากากหวานเนี่ยเป็นตัวอวยโลกรักของผมนะ เกมนี้ตัวละครที่ผมอยากได้เป็นหน้ากากหวานแล้วยิ่งมันมี SSR เนี่ยผมจะพลาดได้ไงล่ะสำหรับหน้ากากหวาน ยิ่งผมมาช้าลงคลิปช้านะเพราะตู้ไม่หมดตั้งนานแล้วตอนนี้ก็เป็นตู้ของอาวุธหน้ากากหวานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนั่นแหละเป็นอาวุธของหน้ากากหวานนะ แล้วฉันก็เลยซื้อให้ดีด้วยเพราะว่ายังไงถึงรีหาแต่ตู้ตัวดำหมดผมก็ไม่ต้องแล้วก็อีก2วันนะครับปู่บอมก็จะเข้ามาแล้วนะก็จะมี meta ใหม่ meta ปู่บอมนะครับเล่นกับทัศมากิจะโหดขึ้นนะ แล้วก็ไออัศวินจากคนนั้นอ่ะผม เห็นดราม่าด้วยนะว่า สายฟรีไม่ภูมิใจในสิ่งนี้นะครับเหมือนเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะ ดูดตังค์มากๆเลยหรือเรียกได้เต็มปากเลยคือ pay to win นะ สายเอ็นเนี้ยก็เล่นได้นะสายฟรีแต่แบบคงจะสู้แบบสายที่เติมหนักๆไม่ได้อยู่ดีอะไรนะแบบเติมเป็นแบบวันเติมแล้วเป็นสายอะไรพวกนี้คงสู้ไม่ได้อะจริงๆแต่ก็เล่นเรื่อยๆครับเราไม่ต้องจริงจังมากเป็นสายฟรีเล่นให้มีความสุขก็พอแล้วนะครับก็ไม่เป็นต้องเติมเยอะนะเพราะว่าเกมนี้ยังไงก็มันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าคลิปนี้ก็บาย